อ่าได้ เปิดแล้ว
ครับผม คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับเออ กดให้แน่ครับผมกระลิ่งนะครับผมพอได้มีกำลังใจนะครับผม มีกำลังใจให้คลิปต่อไป ไปเรื่อยเรื่อยไปเรื่อยเรื่อย ร้านนี้สิเอาบ่ล่ะ สอง เนี่ยส่งแขกมาส่งสิล่ะครับผมส่งร้านค้าสิล่ะต้องทั้งนี้นอกจากว่าไปส่งตลาดก็สิลงตึมเดียวแล้วเลยครับ ส่งร้านค้าย่อยก็ส่งสิล่ะครับ ร้านลงทีละน็อตทีละหน่อยไปครับ มื้อนี้เอาบ่ครับ
กลับบ้านแล้วจ้า
เอ้ยรอบหน้าเนาะหน้ามากนะครับผม
โทรหา
ครับ ครับผม ดังแห้ง มามัน เครื่องบินสิออกรถ
อันนั้น
รถ ท่อขาดหันละ ว่านเครื่องบินจะขึ้นมาด้วย ไป โอ้หูดับเลย หูดับดับใหม่เลยพี่น้องผู้เบิ่งนี่มันหูอื้อผมมองนึงครับ นี่นะครับลาดเอาลาดเอาที่ละครับไปเรื่อยๆ สายเก่า แบนจิตเก่าวัดปีวัดศาสตร์ เดี๋ยวนะหาจะพามาให้ไปก่อน น้ำมันมันสิบ่ได้ไปฮอดเติมเติมเองมาฮอดน้ำมัน จะเติมก้อนหั่นล่ะ <laughs> จะเติมปั๊มอัน ลูกลูกอันนี้ก็เด็กปั๊มเติมให้น้ำมัน <coughs> ไอไปเป็นวัดนะ อันนี้ก็แยกแยกบางปลานะครับเด้อ แยก ไฟแดงบางปลานะครับ ขวามือก็ไปสมุทรสาครซ้ายก็ไปกระทุ่มแบน ผมสิออกไปทางกระทุ่มแบนนี่แหละก็สิตัดไป เส้นเคาะเลียบคลอง ชีวาครับผม <coughs> รถหลายหลายครับซุมื้อนี้บ่คือเก่า ที่รถบ่ค่อยหลายเลยโอ้ย ว่าแต่ออกมาติดรถ บางปลาสมัยก่อนสิมีรถครับสมัยก่อน สมัยนี้โอ้ย รถนี่เต็มตึงเลย <coughs> ถ้าจะเข้า วันโววันโวจะเข้าวันโว วัดราชบำรุง <coughs> สิบเอ็ดกิโล อันนี้ถนน เศรษฐกิจหนึ่งครับผม เศรษฐกิจหนึ่งแถวๆวัดบางปิ้งครับ ถนนเศรษฐกิจแถวๆวัดบางปิ้ง โยกยังกลับได้มานะ
ศูนย์แท็กซี่หกเก้า แจ้งให้ทราบเป็นข้อมูลครับ บ้านสวนชลบุรีครับ ตลาดชุมชน สองหนึ่งศูนย์สี่ เพลิงกำลังลุกไหม้รูปภาพวแปดไลฟ์สดในระบบเป็นที่เรียบร้อยครับ ใกล้เคียงสนับสนุนได้เลยครับ
บ่ทันซ้ำ
จะเป็นข้อมูลในพื้นที่ชลบุรีมีเหตุเพลิงไหม้ตลาด ในขณะนี้รถน้ำและสามารถในพื้นที่ระหว่างดำเนินการ
บ่ทันซ้ำ
สอบถามเพิ่มเติมแจ้งทราบอีกครั้ง
โอ้
ศูนย์เก้าสี่เก้า
ไปซะเขาอยากไปแล้ว
สามารถหากต้องการจะวสีร่วมสนับสนุนให้โวขายมังกรได้เลย ช่วงเช้าของชลบุรีน่าจะเป็นบริเวณมังกร เก้าห้าเก้า เก้าห้าศูนย์
เอ้ยได้แล้ว <coughs> ยูเทิร์นได้แล้ว <coughs> นี่ครับเลี้ยวซ้าย ไม่ เลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้ายเนาะ <laughs> คนไทยอย่างว่าตกภาษาไทยอะสั่นโอ้ยเงียบไหล ไม่ผมบ่เคยบอกเลย เป็นว่าจะอย่างนี้อย่างพี่น้อง คนไทยอะครับเป็นบนคนลาวเนี่ย บอกไทยตกอยู่เงียบไหล เอาครับรับชมแล้วก็แชร์ไปให้ข้าน้อยนะครับเด้อแชร์ไปครับกดไลค์กดแชร์แชร์ไปครับแชร์ไปครับผม
ปิดคลิปแปดนาทีแล้ว
เอาครับผมคลิปนี้ อัน ขอจบไล่ จบแชร์ไอ้จบไล่เพียงแค่นี้นะครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปนะครับผมอาคลิปนี้ขอเพียงแค่นี้แหละครับผมครับครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะครับผมสวัสดีครับ